คือทำไมวันนี้ถึงเลือกข้าวนี้รู้ไหมจุดดีของข้าวบาสมาติอ่ะมีอยู่ สาม อย่าง สอง อย่างดีต่อสุขภาพ อีกอย่างหนึ่งดีต่อการกิน ดีต่อการกินก่อนคือคนอินเดียเขาใช้อะไรกิน ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวเนี้ยเป็นข้าวที่เป็นเม็ดยาว มันจะเก็บพวกแกงดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติคนอินเดียเขาเอาจับข้าวแล้วเขาจุ่มแกงกินอ่ะมันแกงมันไม่ไหลออก มันซึม มันดูดซึมดี แล้วก็มันแบบมันจับง่ายนะครับ นั่นคือง่ายต่อการกิน อย่างที่ สอง ก็คือดีต่อสุขภาพ คือทุกอาหารอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่า จี ไอ index หรือว่า glycemic index มันโชว์บอกว่าอันเนี้ยคืออาหารที่พอเรากินเข้าไปอ่ะแป้งเนี้ยจะกลายเป็นน้ำตาลเร็วแค่ไหน มันจะทำให้เลือดเรามีน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงแค่ไหน ถ้าเป็นน้ำตาลขนม น้ำหวาน น้ำอัดลม มันเป็น high จี ไอ เรากินไปเสร็จปั๊บน้ำตาลในเลือดก็ขึ้นสูงทำให้เราเหนื่อยเร็วหลังจากกินข้าวง่วงเร็ว ข้าวบาสมาติเป็นข้าวที่มี จี ไอ ต่ำเพราะฉะนั้นทำให้พอเรากินเข้าไปได้ feeling คล้ายๆกินข้าวกล้อง แต่รสชาติเป็นเหมือนข้าวสวย แล้วจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากคือเป็นข้าวขาวอ่ะที่มีไฟเบอร์เยอะก็คือ หนึ่ง ช่วยให้การขับถ่ายดีมาก พวกสุขภาพลำไส้ดี แล้วก็มี soluble fiber คือทำให้พวกแบบปัญหาพวกเส้นเลือดเรื่องโรคหัวใจอะไรน้อยลง เพราะว่ามันจะมีไฟเบอร์ที่ซึมเข้าไปดูดซึมได้อะดีมากนะครับ